ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
เรามีของเก๋ๆสำหรับคุณผู้หญิง
ครับ
ชิ้นแรกนี้นะคะ เอาตามวัยของบิมก่อนเลยกัน
อืม
ชอบทำอาหารมากโอ้ยแม่บ้านแม่ครัวนี่ต้องยกไหนให้เลย
ครับ
เหรอ
ชิ้นแรกนี่นะคะ เป็น
เออ
แม่ไก่
ฮะ
ออกไข่ เป็นไข่ต้มก็ได้ เป็นไข่ต้มยางมะตูมก็ได้
อืม
แค่เอาไข่ใส่ในตัวแม่ไก่
อืม ครับ
แล้วเอาแม่ไก่ไปใส่ไมโครเวฟ แค่นี้ก็ได้ไข่ต้มยางมะตูมหรือไข่ต้มออกมาจากตัวแม่ไก่แล้วค่ะ
อืม
จริงเหรอนี่ไม่ใช่ของเล่นใช่ไหมอะ
อ๋อ
ง่ายๆเลยคือว่าทุกทีเดียวเวลาต้มไข่ทีนึงใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าเอาน้ำ
ครับ อืม
เออต้มน้ำให้เดือด
ต้มในหม้อโอ้ยเดี๋ยวร้อน
นี่ผมเคยแล้วจะต้มไข่ใส่ไปทั้งฟองปิดปุ๊บ
นี่พูดถึงไมโครเวฟ
ใช่ครับ
ระเบิดบึ้ม
เออ
บึ้มเลยครับ
เลยไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดอยากจะใช้ไมโครเวฟต้องใช้อย่างมีสติ
อืม
เปิดแม่ไก่ออกมาแบบนี้ปึ๊บจะมีถาด
อืม โอ้ ครับ
น่ารักเนอะ
ใส่ไข่อยู่ข้างใน4ฟอง
อืม
ค่ะ
ใส่น้ำไปนิดนึง เ
ครับ
ค่ะ
สร็จปุ๊บก็เอาไข่ใส่ตามรูฟองใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เอาแม่ไก่ปิด สังเกตตรงนี้จะมีรูระบายอากาศความร้อน
แต่ไม่ระเบิดใช่
ครับ
ไม่ระเบิด
ไหมท้องแม่ไก่จะยังไม่ระเบิดนะ
ท้องแม่ไก่ยังไม่ระเบิดอยู่
โอเค
ครับ
เรียบร้อยแล้วเราก็เอาแม่ไก่ใส่เข้าไปในไมโครเวฟนะคะตั้งความร้อนที่600
ครับ
วัตต์
ค่ะ
อืม
5 นาทีได้ยางมะตูม
ครับ
8 นาทีได้เป็นไข่ต้มค่ะ นี่คือชิ้นแรกที่นำมาอัปเดตค่ะเก๋ๆ
เออ ค่ะ
ชิ้นที่2นี่คือหลังจากอิ่มท้องแล้ว อยากจะ
อืม
ครับ
สวยงาม อยากจะไปช้อปปิ้งหลาๆแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องมีการทาเล็บ
อืม
เก๋ๆให้ตัวเองสวยๆเลิศๆ
ก็จะได้ช้อปปิ้งจะได้แบบใส่
ครับ
แต่ว่า
เงินแล้วจะได้เด่น
ฝีมือทาเล็บเนี่ยอาจต้องเล็งใช่ไหมมันยากไปสำหรับพวกเรา
ครับ
บางคนทำไม่เป็น
ดังนั้นมีอุปกรณ์ช่วย วิธีการใช้ก็คือนะคะนี่หมุนจุกหัวใจนี้ออกก่อนปุ๊บเพื่อเราจะเอาแผ่น
ครับ ครับ
plate นี้
อืม
มาเลือกให้เหมาะกับขนาดของเล็บของเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้แล้วก็เล็งไปนิ้วโป้งตุ๊ดๆๆเอานิ้วนี้ล็อกถูกไหม
นิ้วโป้งอืม
อ๋อพอเลือก plate ได้แล้วก็เอา
นี่เลือกเพจได้แล้วล็อก
plate นั้นวางแล้วก็ล็อก
ครับ
ตุ๊ดๆๆแล้วก็ทา
อืม
ก็ถ้าเลอะมันก็จะเลอะลงบน
เก็บ
plate แล้วก็สามารถ
อืม
ถูกซึ่งเราเอาทิชชู่สำลี
ทำความสะอาดได้ง่าย
ครับ
ชุบน้ำยาล้างเล็บเนี่ยเช็ดทำความสะอาดนี้ได้เลยไม่มีปัญหา
ครับ
เวลาเก็บก็คือเก็บให้เรียบร้อยจะได้ไม่หาย เพราะว่าเพลทเนี่ยมีมากมายหลายขนาดหลายไซส์แล้วแต่
ครับ
เพราะว่าไซส์ของมือคนก็ไม่เท่ากัน
มือของคุณ ถูก
จริง
ไซส์ของเล็บ
ต้อง
บางคนก็ชอบกัดเล็บเล็บนี่หิ้นเข้าไปข้าง
ก็ไม่เท่ากัน
นี่
ใน
และตรงนี้นะคะก็สามารถจะเก็บอุปกรณ์ขวดน้ำยาทาเล็บล้างเล็บสำลีได้ อันนี้ก็ไว้วางสีที่เราต้องการจะทาเล็บนั่นเอง
ครับ
Display ที่มาจัดในรายการของเราในวันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้แก้เบื่อในช่วงหน้าฝนหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ประจำบ้านอย่างของชิ้นแรกนะคะร่มไฟฉายค่ะด้านข้างพี่บีมสาเหตุที่เราเรียกว่าร่มไฟฉายนะคะก็คือร่มนี้เนี่ยสามารถกันแดดก็ได้กันฝนก็ได้และที่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สำคัญมีไฟฉายค่ะด้าน
นี่ไง
อุ้ยน่ารักเชียว
ล่าง เอาไว้ส่องที่มืดหรือว่าเอาไว้ส่องในตอนกลางคืนได้
ครับ ใช่
และแม้ส่วนด้านข้างของอุ้มนะคะเป็นโต๊ะปิกนิกพับได้ค่ะเป็นโต๊ะที่เราจะพกพาไปไหนมาไหนก็ได้แล้วก็พับเก็บได้กรณีที่เราจะไปเที่ยวสักที่หนึ่งเช่นสวนสาธารณะแล้วเราไม่ต้องการที่จะนั่งทานกับพื้นเพราะว่าเข่าไม่ดี
ครับ ครับ
ก็เอาโต๊ะไปนั่งกลางทานอาหารอย่างสง่า
ครับ
โอเค
ผ่าเผ ย
อ่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยกมาน้ำหนักก็เบานะครับพับเก็บก็ง่าย
ยังมีให้ได้ตื่นเต้นอีกค่ะพี่บีม
ค่ะ
ครับ
เป้ค่ะ
ตัวนี้วัยรุ่นมาก
สำหรับวัยรุ่นที่แบบอยากจะไปตะลุยเที่ยวทั่วไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ backpack ไปเลยสะพายเป้ไปหนึ่งใบส่วนด้านข้างพี่บีมก็เก๋ไม่แพ้กันนะคะเป็นที่
backpack เก๋ๆอ๋อโอเค
ครับ
นั่งเก็บของพับได้มันเลิศตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ
ครับ
มันเป็นที่นั่งที่นุ่มมากพับเก็บได้แล้วก็ด้านในใส่ของได้ด้วย
ค่ะ โอเก๋อันนี้ก็อยากได้
ครับ
แต่เราจะบอกว่าบีมต้องกรี๊ดที่สุด
ทำไม
กับสิ่งนี้ค่ะ
<laughs> มา
นั่นก็คือที่นอนหรรษา
เป็นยังไงบอกมาเลย
บีมกรี๊ดกราดกับสีที่แบบแจ่มแจ๋ไหมและที่สำคัญนะเวลาเรานอนเนี่ยมันจะมีแบบฟูกแบบนิ่มๆอ่ะ
ครับ
เอานอนได้เลยหมุนได้
คือไม่ใช่แบบไปนอนพื้นแข็งๆเนี้ยเวลาที่เราจะไปไหนแล้วมันพับเก็บได้
อืม
โอ้โหน่าสนใจมากอยากได้เลยอะ
ง่ายมากค่ะนักสะสมทั้งหลายนะคะก็แค่สะสมสแตมป์ค่ะเมื่อได้ครบตามจำนวนแล้วนะคะก็นำไปแลกได้เลยหมดเขตวันที่15ธันวาคมนี้แล้วนะคะ
ครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับของที่นำมาอัปเดตนะครับฝั่งของพี่บีมาจากร้าน Gift Shop Design ครับและ Display ที่เราเห็นทั้งหมดนี่นะครับผมมาจาก 7-Eleven นั่นเองครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหาคนมากความสามารถและก็หน้าตาดีกับช่วงนี้ครับ
ค่ะ
So Cool School Now ครับ
So Cool School ในวันนี้เรายังคงปักหลักอยู่ที่โรงเรียนชายล้วนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ เราได้ยินมาว่าที่นี่มีเทพทางด้านการผูกเชือกลูกเสือจะเทพขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากชุมนุมลูกเสือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ชุมนุมเราครับก็เป็นชุมนุมหนึ่งที่ถือว่าเป็นเสาหลักของโรงเรียนครับที่สามารถช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์ของโรงเรียนในเรื่องต่างๆ ก็สำหรับวันนี้ครับมีวิชาบุกเบิกครับก็คือการทำหอคอยครับซึ่งมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น การตกแต่งค่ายรวมถึงการสังเกตการณ์ตอนกลางคืนครับงั้นไปดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่าครับ
เทพสมคำล่ำลือขนาดนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School แนวให้ไปเลยครับ
พี่บีมพี่อุ้มครับช่วงหน้าเรื่องราว iSearch ของพี่บีมพี่อุ้มเนี่ยขอให้ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ช่วยทำไมคะ
เรื่อง
เพราะช่วงนี้เนี่ยผมปิดเทอมมาสิครับทุกคนครับ
โอ้ตายเด็ก
โอ้โห
ก็เลยคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีช่วยหาโปรแกรมหน่อยละกันครับ
นักเรียน
ถ้าปิดช่วงนี้นี่ไม่เกินมัธยมปลายนะ
ครับ
เอ็นดูเด็กน้อยเอางี้ละกันเคยได้ยินมาว่าโตนชอบประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
เออ
อยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมากและ
ครับพี่ ใช่ครับ
ถูก
ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยไปญี่ปุ่นไม่ต้องทำวีซ่าแล้ว
ใช่ค่ะคิดจะไปปุ๊บพรุ่งนี้ซื้อตั๋วไปได้เลย
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้อุ้มกับพี่บีมค่ะ
ครับ
tag team search หาข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟแปลกๆที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่ เพราะว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วค่ะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนในญี่ปุ่นนะคะ เราก็ต้องนั่งรถไฟ จะเป็นธรรมดา
ค่ะ
JR จะเป็นความเร็วสูงชินคันเซ็นอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่งรถไฟเป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
แต่จะปกติธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ไอทีนเพราะฉะนั้นรถไฟเก๋ๆแปลกๆนั่งแล้วมีความสุข อยากรู้ว่าสายไหนบ้าง ดูได้ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ